สำหรับเพื่อนๆที่อยากจะเติมเกมออนไลน์ ก็ขออนุญาตฝากร้านสปอนเซอร์ของช่องเราด้วยนะครับ ร้าน Cookie Land Shop ให้บริการเติมเกม Cookie Run และเกมมือถืออื่นๆ เติมได้รวดเร็วทันใจ ปลอดภัย และที่สำคัญเลยคือประหยัดกว่าคุณเติมเองแน่นอนนะครับ ผมเองก็เติมกับร้านนี้นะ หากใครสนใจเนี่ยสามารถกดไปได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผม Glock Kingdom กันนะ ก็ในตอนนี้เซิร์ฟเวอร์ได้ทำการเปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน ก็สดๆร้อนๆนะ ตอนนี้เวลาประมาณ6โมงกว่า จริงๆมันน่าจะเปิดประมาณ5โมงนะครับ แต่พอดีว่าช่วงนั้นผมไม่ว่างนะ ก็รับของอะไรเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่ามีอะไรมาใหม่บ้าง รู้สึกว่าใน patch หน้าเนี่ยโหมดทะเลมันจะเปลี่ยนใช่ไหม เขาอัพมาแล้วนะครับ เป็นยังไง ก็ยังไม่เห็นมีอะไร หอยหลากสีก็เหมือนเดิมนะ มันยังเป็น3ชั่วโมง55นาที อันนี้งงๆนะ แล้วที่ว่ามันให้เราเก็บ 5,000 ไอเนี่ย เพื่อที่จะไปเปิดไออันใหม่มันคือตรงไหนวะ แป๊บหนึ่งนะครับ เฮ้ย เมื่อกี้แวบๆนะ นี่ไง ท่าเรือหมายเลข2 ต้องใช้ 5,000 ว่ะ <laughs> เฮ้ย เก็บไว้ไม่พออ่ะทุกคน ไม่เป็นไร เดี๋ยวคืนนี้มันน่าจะมาส่งเพิ่มแล้วน่าจะบวก 2,000 นะครับ โอเค เสียดาย เปิดไม่ได้แล้วก็มีคุกกี้มาใหม่1ตัว เป็นคุกกี้ซากุระนะครับ นี่เป็นอะไรเอ่ย สายซุ่มโจมตีจริงด้วย เป็นแนวหลังจริงด้วยนะครับ เดาไว้ไม่ผิดนะ แต่ความสามารถนี่ ยังไม่รู้เลยวันนี้ผมไม่ได้ดูเลยนะ ความสามารถหนึ่งครั้งอยู่ที่ 48.3% อันนี้เป็นความสามารถเริ่มต้นนะครับทุกคน ก็อาจจะค่อยว่ากัน ไปตามล่าก่อนดีกว่า มีรางวัลอะไรบ้าง แจกอะไรบ้างเอ่ย รับดิ โอ้โห GM <laughs> รอบนี้จากพิมพ์ตัด 7 ชิ้นนะครับ แล้วก็เพชร300นะครับ โคตรเน่าเลยนะ ตอนแรกคิดว่ามันจะเลื่อนเปิดเซิร์ฟนะครับทุกคน ไม่เลื่อนว่ะ แล้วก็อันนี้ เหมือนจะมีฟังก์ชันเพิ่มเติมเกี่ยวกับการรื้อถอนอาณาจักรใช่ไหมครับทุกคน ใช่ไหม ไอ้ตรงนั้นเดี๋ยวค่อยไปดูนะครับ ไปสุ่มคุกกี้กันก่อนดีกว่า ตามล่าตัวใหม่เลย บาชูก้าไม่เอาแล้วไอดีเนี้ยเพชรค่อนข้างจะน้อยนะครับ ไม่รู้ว่าเราจะได้ไหมนะ ถ้าสุ่มได้ก็ดีไป ถ้าไม่ได้ก็หนีไปเล่นไอดีลอง <laughs> ไม่เห็นยากเลยใช่ไหมไอดีเราเยอะแยะนะครับ รอบแรกเป็นยังไงของฟรีของฟรี 9,000 เนี่ยจะได้ก็คือได้ครับ ตาแดงนี่คือไม่ได้แน่นอนใช่ไหม skip ไปเลย เศษมา3เศษ4เศษนะครับ ก็เอาเรื่องอยู่ เอาเรื่องอยู่ไปครับ นี่แน่นางฟ้า โอ้โหเชอรี่ แต่ในช่วงที่มันแบบ เปิดเซิร์ฟเวอร์ใหม่ๆเนี่ยทุกคนจะได้พวกเศษ Ancient เศษ Legend ง่ายนะครับรวมไปถึงการเปิดได้พวกนางฟ้าอะไรพวกนี้ค่อนข้างจะ มีโอกาสได้สูงนะจากที่สังเกตมานะครับ โอ้โหบีทรูทนรก ต้องใช้เพชรแล้วสิเฮ้ยแป๊บหนึ่งอะโฟกาโต้เข้าไหม ยังไม่เข้านะครับทุกคนเนี่ยเห็นไหมตอนแรกคิดว่าอะโฟกาโต้จะเข้าสงสัยดูผิดไปเลย 3,000 เพชรนะครับ ตาหวานกูต้องได้กูต้องได้ <laughs> เราลุ้นไปด้วยกันนะครับทุกคนตาหวานไม่ควร skip นะเป็นส่วนของช่องเรานะครับทุกคน skip ที่ไรแม่งบรรลัยทุกที ใครที่อยากเติมเงินก็สามารถไปเติมได้กับร้านสปอนเซอร์ของเรานะครับร้าน Cookie Land Shop นะเติมได้รวดเร็วทันใจอยากได้แพ็คไหนทักไปเลย เดือดๆนะครับ มาตัวอะไรตัวอะไร เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยตัวใหม่ตัวใหม่โอ้โห เชเอมลูกรักของพ่อ ปล่อยไปครับไอ้หนู บีรูทก็มาว่ะทุกคน จะได้ใช้ไหมเนี่ย <laughs> โอ้โหแพนเค้ก skill มันทำอะไรได้บ้างวะ เขาปล่อยคลิปมากี่โมงยังไม่รู้เลยวันนี้ไม่มีเวลาจับมือถือเท่าไหร่เลยนะ ต้องลองเองเท่านั้นนะครับโอ้ ยังเตือนมาขอโทษนะครับนักกล้ามโอ้โหชะเอม <laughs> ไปต่อกันดีกว่า โอ้โห ซีดเลยว่ะทุกคนตาแดงนะ ไอดีนี้เกลือแน่นอนว่ะเหลือ 3,000 เพชรสุดท้ายนะครับสงสัยต้องไปเติมแล้ว <laughs> จะเติมเซิร์ฟใหม่ดีหรือจะเติมไอดีนี้ดีวะ คิดหนักเลยโอ้โห โคตรเศร้า ชีวิตมันเศร้านะครับ <laughs> อุ้ยเศษราชินีมา3เศษก็เอาเรื่องอยู่นะเอาเรื่องอยู่โอเคไอดีหลักเรายังไม่ได้นะครับเพชรก็มีน้อยมากๆดังนั้นเกลือเดี๋ยวก็เฮ้ยดูภารกิจแป๊บหนึ่ง ดูภารกิจแป๊บหนึ่งนะครับมีอะไรมา เผื่อได้ง่ายขึ้น ไม่น่าจะได้นะ500เพชรนะครับทุกคนยังมีอยู่ <laughs> เฮ้ย500นี่มีโอกาสลุ้นนะ ไป โอ้โหนินจา โอ้โหมา1เศษโอเคเกลือนะครับ ID นี้เดี๋ยวเราก็ไปเจอกันที่ ID รองเลยดีกว่านะครับทุกคนไป โอเคครับก็เข้ามาที่ ID รองและ ID แรกแม่งอย่างเกลือเลยว่ะทุกคนแห้งเลยนะเค็มปิด <laughs> นี่ก็เข้ามาสดๆร้อนๆนะครับ ID เราเยอะเราไม่กลัว รอบนี้มีอยู่ที่ประมาณ 30,000 เพชรนะครับ เดี๋ยวรับรางวัลก่อน เนี่ย มีโค้ดเพชรฟรีไหมวะช่วงนี้ ใครมีโค้ดเพชรฟรีนะครับ แปะลิงก์ไว้ให้ที แปะแบบโค้ดไว้ให้หน่อย เพราะว่าเดี๋ยวจะมีเซิร์ฟใหม่มา จะไปสมัครเซิร์ฟใหม่นะครับ แล้วก็เอาโค้ดนั้นไว้รับของนะ หลายๆคนก็น่าจะเล่นกันมั้ง ยินดีต้อนรับล่วงหน้าเลยนะครับสำหรับกิลสตาร์ แต่จะเปิดเร็วจะเปิดช้าเนี่ยอยู่ที่ว่าจะรีหาตัวดีๆได้เมื่อไหร่นะครับทุกคน รีได้เร็ว รีได้พวกราชินีนางฟ้าไว แล้วก็มีกิลไว <laughs> หรือใครรีบก็สร้างเองไปก่อนเลยก็ได้นะครับ ถึงจะไม่ได้อยู่กิลเดียวกัน แต่ว่าเล่นเซิร์ฟเดียวกันเนี่ยก็สามารถปรึกษาข้อมูล สอบถามท็อปปิ้งอะไรได้เหมือนเดิมนะครับ ยินดีให้ข้อมูลเหมือนเดิมนะ รับของเสร็จแล้ว เดี๋ยวค่อยไปว่ากันตอนนี้กำลังเดือดกับคุกกี้ คุกกี้แม่งอย่างเกลือเลย แน่ ไป อย่าชักช้า เป็นไง ใครได้แล้วบอกมาหน่อยดิว่ามันดีหรือเปล่า มา3เศษนะครับ มา2ตัว skip เลย เพื่อจะดีขึ้น โอ้โห ออกยากว่ะ <laughs> ออกแต่เศษว่ะทุกคน ทำไมมันเกลือจัง ID นี้ยังไม่ได้ดาร์กโกโก้เลยนะครับ ก็เศษเนี้ยน่าจะใกล้ครบแล้ว มา หน่วงนะเนี่ย สัมผัสได้ถึงความหน่วงนะครับ ขออนุญาตเอามารีแป๊บหนึ่งนะ เฮ้ย ตามหลักมันจะไม่หน่วงนะเว้ย ตามหลักไม่เคยหน่วงเลยนะเครื่องเนี้ย เขาน่าจะปรับไฟล์เพิ่มเติม ความละเอียดเพิ่มเติมหรือเปล่า ดาโกโก้ขาดกี่เศษวะ เฮ้ย ขาดอีกเศษเดียวครับทุกคน <laughs> อีกเศษเดียว วันนี้ถ้าเกิดว่าเราสุ่มได้ไอตัวเนี้ย แล้วได้ดาโกโก้นี่จะ perfect แบบโคตรๆเลยนะครับทุกคน ตอนแรกว่าจะแบบทิ้งไว้เลย ไม่เล่นดาโกโก้ไหนดีนี่นะ แต่ว่ามันใกล้ได้แล้ว เดี๋ยวก็เอาสักหน่อยละกันไป skip แม่งเลย โอ้โห เกลือนะครับ พอ skip ก็เกลือ ไม่ skip ก็เกลือ อันนี้แม่งต้องสุ่มทีละอันนะครับทุกคน ความสามารถมันทำอะไรได้วะ แนวหลังถ้ามาใช้ใน patch นี้ก็น่าจะต้องแทนพวกตัวฮิวตัวใดตัวหนึ่งหรือเปล่า พวก เฮ้ย เฮ้ย แป๊บหนึ่ง โอ้กำลังโม้ โอ้โห ได้เลยเว้ยทุกคน เราได้ดาร์กโกโก้มาใช้แล้วนะครับ ไอ้ดีนี้ แป๊บหนึ่ง ก็ โอ้ยกำลังแบบให้ข้อมูลนะ ก็จากที่ดูมา patch นี้ รวมถึง patch ก่อนๆเนี่ย ตัวในแนวหลังส่วนใหญ่จะเป็นตัวฮิวนะครับ พวกแกะพาเฟ่สมุนไพร อะไรพวกนี้มันก็อาจจะต้องมีตัวหนึ่งที่โดนลดบทบาทลงไปนะครับ ใช่ไหม ถ้าเกิดว่าเราจะต้องใช้มัน ยกเว้นจะใช้เป็น2ฮิว แล้วก็เอาไอ้ตัวใหม่เนี่ย ไอ้ซากุระเนี่ยไปแทน อย่างที่บอกผมเองก็ยังไม่รู้ข้อมูลมานะครับ ว่ามันเป็นยังไง ได้แล้วหรือเปล่า อากาศดีเหมาะกับการเอาไปปิกนิกนะครับ ได้แล้วเว้ย เฮ้ย ถ้างั้น ID นี้ก็ได้ครบทุกตัวแล้วนะครับทุกคน ได้ครบก่อน ID หลักอีก <laughs> ID หลักนี้เอาเพชรไปเผาหมดให้กับบาวชูก้านะครับ อย่างเศร้า โว้ยเกิน พวกมึงเกินไป GM <laughs> เฮ้ยช็อกว่ะ มา3ตัวกับอีก3เศษนะครับทุกคน มันเกินไป ID หลักกูแม่งไม่ให้สักตัวไอ้นรก <laughs> เฮ้ยช็อกว่ะทุกคน เอาเว้ย skip ไป ดวงมันจะดีอะไรขนาดนี้วะ แต่ก็เริ่มเกลือแล้วนะ ออกไปรีดวงก่อน สุดจริง สุดจริง <laughs> หลายๆคนนี่น่าจะอิจฉานะครับขออนุญาตรับดักโกโก้มาก่อนเลย ถือดาบให้มั่นนะครับทุกคน นี่ cutscene ที่หลายๆคนชอบนะครับ ความเท่ความอลังการมันอยู่ในพวก Ancient Legend แบบนี้แหละ โคตรสวยงาม รีบๆสุ่มนะครับ เดี๋ยวเราก็ จะรีบไปเซิร์ฟดาร์กโกโก้นะ ส่วนการรีวิวคุกกี้ก็เดี๋ยวดูก่อนว่าจะเอายังไง มันทำอะไรได้บ้าง <laughs> ตอนนี้น่าจะขึ้น2ดาวแล้วมั้งครับ ใช่ไหม1ดาว ดาวที่2หรือเปล่า โอ้ขาดอีกเศษเดียว เดี๋ยวเอาสัก3ดาวก่อนละกัน เพราะว่า ยังไม่รู้เลยว่ามันจะเล่นประมาณไหนนะครับ ถ้าเก่งเราค่อยมาสุ่มต่อทีหลัง ไปต่อเลย โอ้โห เกลือว่ะ <laughs> คลิป โอ้โห เห็ดมาว่ะทุกคน เศษมันขึ้นมา2ดาวแล้วนะ แต่เราอยากได้3ดาวอะเอางี้ดีกว่า เอาให้เหลือสัก 9,000 เพชรแล้วกัน เพราะว่าอาจจะต้องได้ใช้นะครับ ID นี้ เป็นไง โอ้โห มารอบแรกแล้วก็เงียบไปเลยนะครับทุกคน อย่างเศร้า โอ้ ตาแดง โอ้โห แทบร้องอ่ะอีกอันเดียว ตอนแรกว่าจะเอาแค่ 9,000 พอก่อนเป็นให้เหลือ 6,000 ไป โอ้ย ไอ้นรก โคตรเศร้าเลยว่ะ <laughs> ประมาณนี้นะครับ เบ็ดเสร็จ ID นี้ได้อยู่ที่2ดาวนะครับทุกคน ก็ถือว่าเอาเรื่อง แต่ที่ต้องการกว่าก็ได้มาแล้วนะ เจ้าดาร์กโกโก้ของเรานะครับ โอเค เดี๋ยวคลิปรีวิวอาจจะตามมา ไม่คืนนี้ก็เป็นวันพรุ่งนี้นะครับ ต้องขออนุญาตศึกษามันก่อน แต่คืนนี้อีเวนต์เยอะแน่นอน ใครจะเล่นเซิร์ฟใหม่ เดี๋ยวเราเจอกัน ไป